พวกเราในที่นี้หลายคนก็ เพิ่งมาวัดนะเพิ่งได้ใกล้ชิดนะกับ การ ปฏิบัติธรรมแต่หลายคนก็ มาวัดบ่อยนะหรือว่าอยู่วัดนาน ไม่เฉพาะวัดนี้เท่านั้นนะอาจจะ หมายถึงวัดอื่นก็ได้ คนที่มาวัดบ่อยๆหรือว่ามาอยู่วัดนานๆเนี่ยลองสำรวจตัวเองดูบ้างนะเป็นระยะระยะก็ดีนะว่า เราได้มีความเปลี่ยนแปลงขึ้นบ้างหรือเปล่า มีความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะ เช่นจิตใจสงบลง มีความว้าวุ่น น้อยลง มีความ เห็นแก่ตัวน้อยลงเอื้อเฟื้อ เกื้อกูลผู้อื่นมากขึ้นนึกถึงคนอื่นบ่อยขึ้น พูดง่ายคือว่ากิเลสลดลง ความหลง มันน้อยลงไป ลองสำรวจดูนะ ว่า เรามีความเปลี่ยนแปลงหรือมีพัฒนาการที่ดีขึ้นหรือเปล่า หลายคนนะมา วัดบ่อยนะมา อยู่วัดนานๆเข้าคอร์สก็หลายครั้งนะ ก็สบายนะสบายใจนะเวลาอยู่วัด แต่เวลากลับไปนะ จะไม่ว่าไม่ว่าอยู่ที่บ้านหรือว่าอยู่ที่ทำงาน ก็ยังเหมือนเดิมนะ ก็คือพอมีอะไรมากระทบ เช่นคำพูด หรือเพียงแค่ลมปากเท่านั้นแหละ นะจิตใจก็หวั่นไหวนะโกรธ บางทีก็ถึงกับคุมตัวเองไม่อยู่ มันสั่งให้ด่าก็ด่านะความโกรธอะนะมันสั่งให้ทำร้ายข้าวของก็ทำหรือว่ามันสั่งให้ เผาลนจิตใจตัวเอง หมกมุ่นกุ้มใจนะก็ ก็ยอมทำตามมัน หลายคนมาวัดเนี่ยนะ หรือว่ามาอยู่วัดก็ มีอาการแบบนี้คือว่า ถ้าไม่มีอะไรมากระทบก็สบายใจนะ แล้วก็เลยมาอยู่บ่อยๆนะเพราะว่า อยู่ห่างไกลจาก คนที่ตัวเองเนี่ยขัดเคืองใจเช่น อยู่ไกลจากลูกอยู่ไกลจาก สามีภรรยา หรือว่าไม่ต้องรับผิดชอบงานการที่บ้าน นะไม่ต้องรับภาระนะในที่ทำงานห่างไกลจาก เพื่อนร่วมงานที่ไม่น่ารักที่ทำตัวน่าระอา จู้จี้ขี้บ่นเป็นต้น พอมาอยู่วัดเออมันห่างไกลจากสิ่งเหล่านี้ รู้สึกสบายใจนะ แต่พอกลับไป เหมือนเดิม ก็เลยนะต้องกลับมาวัดใหม่นะเพราะว่าจำได้ว่า อยู่วัดแล้วมันสบาย ไอ้การมาอยู่วัด นะหรือว่าการมาวัด ด้วยเหตุผลแบบนี้นี่ แม้มันจะดีนะ ดีกว่าไป หา เหล้าไปหายาเป็นทางออกหรือว่าไป เที่ยวผับเที่ยวกลางคืน เพื่อ ลืมความทุกข์ชั่วคราว มาวัดแบบนี้เนี่ยมาวัดเพื่อความสบายใจ มันก็ดีนะแต่ว่ามันไม่พอนะ เพราะว่า มาวัดแบบนี้เนี่ยเหมือนกับว่ามา รับเอายากล่อมประสาทไป หลายคนมาวัดหรือเข้าหาธรรมก็เพราะว่า มันเหมือนกับยาที่กล่อมประสาทคลายเครียด นะเวลามาวัดก็สบายใจวันสองวันก็ยังดี นะสิ่งแวดล้อมก็สงบผู้คนก็ นะพูดจาไพเราะ นะไม่มีการจ้องจับผิดหรือติฉินนินทา หรือที่จริงก็ต่างคนต่างอยู่ไม่พูดไม่จากันด้วยซ้ำนะ ก็สบายใจ แต่ว่า จิตใจไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยนะเพราะว่า ยังเป็นคนขี้โกรธเหมือนเดิมยังเป็นคนที่ชอบฟุ้งซ่านเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นพอกลับไปนะ กลับไปบ้าน กลับไปทำงาน นะ พอมีใครพูดอะไรสักอย่างที่ไม่ถูกใจ หรือพอมีใครทำอะไรที่ ไม่ชอบ เจอเหตุการณ์นะที่ ไม่ ไม่ประสงค์เอาเช่นง่ายๆรถติดเนี่ย นะก็หงุดหงิดเลยนะ บางคน นะไป ไปธุระ ไปศูนย์การค้า หรือว่า จอดรถทิ้งไว้ นะเพื่อจะไปทำกิจบางอย่าง พอออกมา ปรากฏว่ารถเนี่ยออกไม่ได้เพราะว่ามีคันจอดซ้อนอยู่ ปิดทางเอาไว้ นะ โกรธนะ ถึงขั้นสติแตกนะ หลุดปากด่าออกไป นะ คนที่ทำอย่างนี้นี่ไม่ใช่เพราะคนทั่วไปนี่นะบางทีก็เป็นคนวัดหรือว่าคนที่มาวัด อยู่บ่อยๆบางคนก็เพิ่ง เพิ่งนั่งสมาธิเสร็จด้วยซ้ำนะตอนนั่งสมาธิ เช้ากลางวันก็สบายใจนะ เพราะว่า บังคับจิตไม่ให้เป็นนึกถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้นะ สิ่งแวดล้อมก็สบายนะอากาศก็เย็นเพราะติดแอร์ ไม่มีเสียงรบกวนไม่มีภาพอะไรที่จะมา กระตุ้นให้จิตกระเพื่อม นะ สบายนะแต่พอ ออกจากสมาธินะจะกลับบ้านเจอรถ ของตัวเองออกไม่ได้ นะ ด่าเลยนะ หรือบางทีขณะที่ขับรถนะ มีรถ บางคันปาดหน้าก็ตะโกนด่าเงี้ย มันอากัปกิริยามันไม่เหมือนกับตอนอยู่วัดนะ ตอนอยู่วัดนี่สงบ แต่พอออกไปข้างนอกเนี่ย ไม่ได้แตกต่างจากคนทั่วไปเลย อันนี้เพราะอะไรนะก็เพราะว่า เขาไม่ได้มาวัดเพื่อจะมาฝึกจิตฝึกใจเท่าไหร่ มาวัดเพื่อจะมาเสพความสงบนะมาวัดเพื่อจะรับเอา นะความสงัด หรือว่าความสบาย อันนี้เรียกว่า ใช้ประโยชน์จากธรรมะหรือจากวัดเนี่ยน้อยไปนะ เพราะว่าวัดนี่มันไม่ใช่เป็นแค่ ยากล่อมประสาทหรือแอสไพรินที่ทำให้สบายชั่วคราว วัดหรือธรรมะเนี่ยนะ สามารถจะให้เราได้มากกว่านั้นนะ แต่เป็นเพราะเรานะ ไม่ค่อยมีความเพียรพยายามเท่าไหร่ หรือว่า ประมาทก็ได้ พอมาวัดเนี่ยเออบรรยากาศมันสงบ ได้ ได้ฝึกจิตให้มันอยู่นิ่งๆนะไม่ต้องคิดนั่นคิดนี่สบายใจ แค่นั้นพอละ แต่ที่จริงยังไม่ได้ฝึกนะ ให้มันถูกต้องเท่าไหร่เลยนะ โดยเฉพาะการฝึกให้มีสติความรู้สึกตัว อาการมา การมาที่ที่สงบสงัดแล้วแล้วเนี่ยและจิตใจมันก็เลยพลอยผ่อนคลายสบายเนี่ย มันเป็นเรื่องธรรมดานะ ไม่ต้องปฏิบัติธรรมหรอก นะแค่มาอยู่วัดเนี่ยอยู่สบายๆตื่นเช้าก็มาทำวัดนะ เสร็จแล้วก็ทำกิจ ส่วนตัวบ้างส่วนรวมบ้างนิดหน่อย ทุกอย่างมันเป็นไปตาม ไปตามแบบแผน ไม่มีอะไรติดขัด ราบรื่น ชีวิตก็มีความสุข นะ ไอ้ความสุขหรือความสบายใจแบบนี้เนี่ยนะมันยังไม่ใช่เป็นเครื่องวัดความก้าวหน้าของเรา จนกว่าเวลามันมีอะไรมากระทบ นะ มีอะไรมากระทบ คนที่พูดไม่ถูกใจหรือทำอะไรไม่ถูกใจเนี่ย นะโดยเฉพาะคนที่อาจจะ อยู่ในอำนาจของเราเป็นลูกน้องเรา เป็นลูกของเราหรือเป็นคนใกล้ตัว นะ เรารู้สึกอย่างไรนะใจมันกระเพื่อมไหมมันขุ่นมัวไหมนะ อันนั้นแหละนี่เป็นเครื่องเครื่องเครื่องวัดนะความ ความก้าวหน้าของเรานะ ในการมาวัดหรือในการปฏิบัติ ไอ้แค่ความสบายนะ อย่างเดียวมันไม่พอหรอกเพราะว่าอาจจะสบายเพราะทุกอย่างมันราบรื่นก็ได้ นะในสมัยพุทธกาลมี เศรษฐีนีคนนั้นหนึ่งนะชื่อนางเวเทหิกา นะ เธอก็เข้าวัดอยู่บ้างนะ แล้วก็ พอกลับมาบ้านก็รู้สึกสบาย วันหนึ่งเนี่ยนะ นางทาสีหรือคนใช้เนี่ยอยากจะทดสอบว่าที่นางคุยว่าเนี่ยที่นางสบายสงบแล้วเนี่ยเป็นเพราะว่าปฏิบัติธรรมมา จริงหรือเปล่านะ นางก็แค่นอนตื่นสายนะพอนอนตื่นสายเนี่ยนะ ก็ไม่มีใครเอาน้ำมาให้ นะไม่มีใครเอาน้ำมาให้ล้างหน้า นะแล้วก็ไม่มีใครจัดตาเตรียม อาหาร นะ มันสะดุดไปหมดนางก็โกรธนะ โกรธถึงขั้นโวยวายด่าทอเลย นะด่าจิกหัวนางทาสีคนนี้ทันที นางทาสีคนนี้ก็เลย เลยชี้ให้ เลยพูดให้ได้คิดนะว่าเนี่ย นะที่ท่านจิตใจสงบสบายเนี่ยมันไม่ใช่เพราะปฏิบัติอะไรหรอก นะเป็นเพราะ ใครต่อใครเนี่ยนะ ทำตามท่านหรือว่า ทำให้ทุกอย่างมันราบรื่น ถ้าพอมีใครมาทำอะไรไม่ถูกใจนะเพียงแค่ นอนตื่นสายเนี่ย ท่านก็โกรธแล้วนะ อันนี้ก็เป็นการชี้เห็นว่า นะไม่ได้สงบสบายเพราะว่า นะปฏิบัติอะไรหรอกนะแต่เป็นเพราะว่าทุกอย่างมันราบรื่นมันโอเคเลิศเลอ perfect ต่างหาก แต่ในความเป็นจริงของชีวิตเนี่ยนะมัน ไม่ใช่ว่าทุกอย่างมันจะเลอเลิศเสมอไป นะ มันก็ต้องมีสิ่งที่ไม่ถูกใจเราบ้าง บางทีอยู่วัดนะมันยังไม่ทันจะออกไปข้างนอกเลย เพียงแค่ได้ข่าวเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับลูก นะได้ข่าวเกี่ยวกับ ปัญหาในที่ทำงาน นะอาจจะเห็นจากข้อความทางไลน์ทาง Facebook หรือว่ามีคนนะโทรศัพท์มาเล่าให้ฟัง ก็ เสียศูนย์ละนะ จิตกระเพื่อมนะ ใจนี่ปั่นป่วนนะ ตั้งที่มาอยู่วัดนะต้องนานนะอยู่วัดมานาน เจอแบบนี้นี่ต้องถามนะว่าเออ ทำไมเราจะยังทำไมเราจึงยังเป็นอย่างนี้อยู่ นะแทนที่จะไปบ่นว่าลูกทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมเขาทำอย่างนั้น นะ คิดปรุงไปเลยนะ คิดปรุงไปยืดยาว แปลกนะไอ้เรื่องผมพูดแบบนี้พูดแบบนี้เนี่ย พอมัน เราได้ยินเนี่ยนะเราไม่สบายใจนะ แต่สุดท้ายเนี่ยเราก็หลงเพลินไปกับการคิดเรื่องนั้น คิดยาวเหยียดเลย เพียงแค่เขา ได้ข่าวข่าวว่าลูกไม่สบายเท่านั้นแหละ คิดยาวเหยียดนะ นะ ปรุงแต่งไปต่างๆนานา ถามว่าระหว่างที่ปรุงแต่งนี่ทุกข์ไหมทุกข์ แต่ก็ปรุงไปอย่างเพลิดเพลินมากนะ ลืมลืมเวลาไปเลยนะ บางทีเวลาผ่านไปครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งเนี่ย ยังไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวเลยเพราะอะไรเพราะจมอยู่กับการคิดเรื่องนั้น นะ ทั้งที่มันเป็นเรื่องที่คิดแล้วร้อนใจนะแต่ว่า ก็อดคิดฝันฟุ้งปรุงแต่งไม่ได้ นะเวลาได้ข่าวมีคนมา ว่าเรานินทาเราให้คนนั้นคนนี้ฟัง หรือมาต่อว่าเราต่อหน้าต่อตา นะพอมาคิดถึงเรื่องนี้ได้นี่ใจมัน นะเข้าไปจมอยู่การโต้เถียงกันนะ โต้เถียงเป็นวรรคเป็นเวรอยู่ในหัวนะ นานเป็นชั่วโมงก็มี บางทีทำขณะเดินจงกรมด้วยซ้ำ นะให้ทำไมเวลามันผ่านไปเร็วอย่างนี้ ทั้งที่ไอ้เรื่องที่คิดเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราชอบเลยนะ แต่ทำไมเราเพลินกับการคิดนะ หลายคนเนี่ยเวลาไม่พอใจนะ เวลาคิดเรื่องพวกนี้แล้วไม่พอใจก็จะโทษคนนั้นคนนี้ โทษลูกโทษเพื่อนร่วมงาน โทษลูกน้องนะ ในระหว่างคิดนะระหว่างฟุ้งปรุงแต่งเนี่ย นะ แต่ว่าลืมกลับไปมองว่าเอ๊ะทำไมนะ เราถึงเพลิดเพลินกับการคิด ทำไมเราถึงคิดแบบไม่รู้จักหยุดไม่รู้จักหย่อนยาวเหยียดไปเลย ทั้งที่คิดแล้วก็ทุกข์คิดแล้วก็ร้อนใจนะแต่ว่าก็วางความคิดไม่ได้ เคยถามตัวเองบ้างหรือเปล่านะ และถ้าถามตัวเองหรือสังเกตตัวเองจะพบว่าโอ้ นี่เป็นเพราะเราฟุ้งนะ ที่เราฟุ้งเพราะเราเผลอเราลืมตัว นะ ทันทีที่เห็นตรงนี้แหละนะ มันจะได้คำตอบว่า ทำไมเราจึงเป็นอย่างนั้น นะ หลายคนไม่ค่อยถามตัวเองนะว่าทำไมเราต้องทุกข์เพราะเรื่องนี้ มีแต่โกรธมีแต่โมโหว่าทำไมเขาทำอย่างนั้นทำไมเขาทำอย่างนี้ แต่เราไม่เคยถามตัวเองว่าทำไมเราทุกข์ เพราะการกระทำของเขาอย่างนี้เท่านั้นนะ อย่างเวลาเจอรถติดเนี่ย หลายคนก็จะบ่นทำไมมันติดอย่างนี้นะ นี่มันวันอาทิตย์นะแต่เช้าทำไม ผู้คนมันไม่อยู่บ้านกัน ทำไมออกมาแห่กันมาพร้อมๆกันเลย หลายคนบ่นอยู่ในใจ แต่ไม่เคยถามตัวเองว่าทำไมต้องทุกข์ กับการที่รถนะมันติดเท่านั้นนะแค่รถติดแล้วก็ทุกข์แล้วเนี่ย ถามตัวเองบ้างหรือเปล่านะ ถ้าถามตัวเองก็จะพบว่าเนี่ยโอ้มันเป็นเพราะใจเรานะ นะ รถติดมันก็เป็นเรื่องของมันนะแต่ว่าเป็นเพราะใจเราเนี่ยไม่รู้จักวางให้ถูกนะมันก็เลย โมโหเนี่ยเป็นทุกข์เพราะเรื่องแค่นี้เท่านั้นแหละ นะและทั้งที่คิดนะเรื่องนั้นเรื่องนี้เราทุกข์นะ มันรุ่มร้อนนะ แต่ก็ไม่ยอมวาง นะ ทำไมถึงคิดเป็นวรรคเป็นเวร นะก็จะได้คำตอบเป็นเพราะเราลืมตัว ลืมตัวเพราะอะไรเพราะไม่มีสติอ้าว เรามาอยู่ที่วัดนี่เรามาฝึกสติไม่ใช่เหรอ นะทำไมมาอยู่วัด นะเป็นเดือนเป็นปีแล้วนะทำไมสติมันยังไม่ก้าวหน้า นี่เป็นเพราะเราทำความเพียรน้อยหรือเปล่า นะ ลองถามตัวเองบ้างนะแล้วมันก็จะพบว่าอ๋อ ปัญหาหรือสาเหตุมันอยู่ที่ตัวเราเอง นะ อยู่ที่เราทำความเพียรไม่พออยู่ที่เรายังปล่อยใจให้หลง นะ อยู่ที่เรายังไม่รู้จักนะ รู้ทันความฟุ้งซ่าน ถ้าเห็นตรงนี้เนี่ยนะมันทำให้เรารู้หรือตระหนักโอ้นี่เรายังทำความเพียรไม่พอเรายังปฏิบัติไม่พอ ถ้าเรามองแบบนี้เห็นแบบนี้ได้เนี่ยแสดงว่าการมาวัดของเราการมาอยู่วัดเนี่ยนะมัน มันมีประโยชน์แล้ว นะ มันคุ้มค่าแล้ว นะไม่ใช่ว่าอยู่เป็นปีนะ หรือว่ามาเป็นเดือนนะก็ยังเหมือนเดิม พอมีอะไรมากระทบนะไม่ว่าทางตาเช่นข้อความที่เห็นทางไลน์ หรือการกระทำของใครบางคนที่มัน นะ ไม่ถูกใจเรานะ แค่ไม่ถูกใจเนี่ยหรือคำพูดนะที่มากระทบหู นะหรือว่าแดดร้อนที่มาสัมผัสกาย เมื่อพอเจอทีไรนะพลาดท่าเสียทีมาทุกที นะ นะให้เรา นะลองนะถามตัวเองว่าเรา มาวัด ทำไมมาวัดเพื่ออะไร นะมาวัดเพื่อการผ่อนคลาย นะ สุขสบายชั่วคราวหรือเปล่าแต่ว่า ไม่ได้ทำความเพียรพยายามเท่าไหร่ นะหลายคนมาวัดเพื่อเหตุนี้นะมาแล้วเพื่อความสบายใจชั่วคราว เช่นได้มาทำบุญได้มาสะเดาะเคราะห์ถวายสังฆทาน นะหรือบางทีก็มาบนบาน นะ ทำแล้วสบายใจ อันนี้ก็ยังดีนะ ยังดีอย่างที่บอกไว้แล้วว่ามันดีกว่าไป หา เหล้าหาบาร์นะเป็นที่พึ่ง บางคนก็มาวัดนะก็เพื่อจะได้ฟังธรรมะ ฟังธรรมะแล้วสบายใจ บางคนมาวัดเพื่อได้มาสวดมนต์สวดมนต์แล้วมันจิตใจมันสงบ นะ แต่ก็แค่นั้นแหละนะ มาแบบนี้เรียกว่ามาเพื่อให้ มาหาสิ่งกล่อมใจมาหาสิ่งปลอบประโลม นะ ซึ่งมันให้ผลชั่วคราวมันทำให้เกิดกำลังใจชั่วครั้งชั่วคราว แต่พอกลับไปเจอของเดิมกลับไปเจอบรรยากาศเดิมก็ เสียศูนย์นะหรือว่าสติแตกเหมือนเดิม ปี๊ดยังไงก็ยังปี๊ดเหมือนเดิมนะทั้งที่เข้าคอร์สมาหลายครั้งแล้ว อันนี้เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจปฏิบัติจริงจังหรือปฏิบัติไม่ถูกนะ หรือบางคนก็ไม่ได้คิดจะปฏิบัติด้วยซ้ำนะเพียงแค่มาฟังอะไรที่มันสบายใจหรือมาทำอะไร ที่ทำให้สบายใจชั่วคราว นะ คนฉลาดนี่เขาต้องก็จะไม่พอใจแค่นี้นะเขาจะต้อง ฝึกจิตฝึกใจด้วย พยายามฝึกจิตนะ ความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่งนะอันเนี้ย ที่พระเจ้าตรัสนะ หนึ่งในหกประการของโอวาทปาติโมกข์เนี่ยสำคัญมาก นะความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่ง ไม่ใช่แค่ให้ทานรักษาศีลหรือว่าทำบุญเท่านั้นนะแต่ว่าต้องฝึกจิตฝึกใจแล้วก็ต้องฝึกจริงๆนะต้องทำความเพียร นะ ไม่ใช่แค่ว่าเออมา ทำวัดสวดมนต์ฟังธรรมสบายใจ นะ แล้วก็กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม ต้องทำความเพียรนะปฏิบัติ นะการปฏิบัติเนี่ยก็ต้องทำความเข้าใจให้ถูกนะโดยเฉพาะคนที่มาใหม่ หรือแม้แต่คนเก่าก็เหมือนกันนะ เราปฏิบัติโดยเฉพาะการเจริญสติเนี่ยนะ ไม่ใช่เพื่อควบคุมความคิด นะไม่ใช่เพื่อให้มันหยุดคิด นะไม่ใช่เพื่อให้มันคิดแต่เรื่องดีๆนะ เราไม่สามารถที่จะควบคุมความคิดได้นะเพราะว่ามัน มันเป็นอนัตตามันไม่อยู่ในอำนาจของเรา แต่เราเราฝึกเพื่อที่จะไม่ให้ ความคิดเหล่านี้มันมาควบคุมเรา ความคิดเนี่ยนะเราควรเป็นนายมัน แต่ บ่อยครั้งเนี่ยเราปล่อยให้ ความคิดเป็นนายเรา นะ มันคิดตะพึดตะพือหยุดไม่ได้นะแม้แต่เวลานอนก็นอนไม่หลับนะเพราะมันคิดไปเรื่อย เราปล่อยให้ความคิดมาเป็นนายเรา เราจึงทุกข์ การปฏิบัติไม่ใช่เพื่อให้ไม่ให้ไม่มีความคิด เพื่อให้หยุดคิดไม่ใช่ แต่เพื่อว่า แม้มันจะมีความคิดเกิดขึ้นแต่มันทำอะไรเราไม่ได้ เพราะเราเห็นมันนะ มันจะคิดร้ายนะคิดลบยังไงเออเราก็รู้ทัน นะไม่ปล่อยให้ความคิดร้ายเนี่ยมันมา กลายเป็นไฟเผาลนจิตใจ นะพอเราคิดร้ายเนี่ยคิดถึงความไม่ดีของใครบางคนหรือนึกถึงคำ ต่อว่าด่าทองเขาเนี่ย นะ ถ้าเราวางใจไม่เป็นนะเราจะทุกข์เลยนะแล้วเราก็จะเผลอจม ไปปรุงแต่งเรื่องนี้ยืดยาวนะ อันนี้เราเราปล่อยให้มันมาควบคุมเรา นะมันสั่งให้เราด่าเราก็ด่า มันสั่งให้เรากลั่นแกล้งเขาเราก็ทำ นะ เสร็จแล้วเราก็เดือดร้อนนะบางทีมันสั่งให้เราขโมยเพราะความโลภเราก็ทำ มันสั่งให้เรานะทุจริตเพราะอยากได้ ข้อสอบได้คะแนนดีๆ หรือว่าจะได้รวยเร็วๆเราก็ทำ อันนี้เราเรา ยอมให้มันมาควบคุมชีวิตจิตใจของเรา หรือแม้แต่ขณะที่นั่งภาวนาเนี่ยนะ ความคิดพอมันเกิดขึ้นเนี่ย เราก็มักจะปล่อยให้มันเล่นงานเรา เราจึงรำคาญเนี่ยเราจึงรู้สึกหงุดหงิดกับความฟุ้งซ่าน แต่จริงความฟุ้งซ่านไม่ใช่ปัญหานะมันเกิดก็เกิดไป นะแต่เราไม่ปล่อยให้มันมาควบคุม เล่นงานจิตใจทำยังไงก็คือด้วยการที่เราเห็นมัน เห็นมัน เห็นมันด้วยอะไรเห็นมันด้วยสตินะ เห็นมันด้วยสติ เพราะว่าสตินี่มันเหมือนกับตาในนะ ตานี่คือตาเนื้อเอาไว้มองสิ่งภายนอกแต่ส่วนสตินี่คือตาในเอาไว้ให้ เรารู้ทัน ความคิดและอารมณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้น พอมีอะไรมากระทบนี่มันปรุงนะเป็นความคิดและก็อารมณ์เราสังเกตไหม แต่ถึงแม้มันเกิดขึ้นมานะไอ้ความคิดและอารมณ์เนี่ย แต่มันทำอะไรเราไม่ได้เราก็เห็นมันเห็นมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเห็นมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่ใช่แค่ความคิดแต่อารมณ์ด้วย นะ เราไม่ได้ปฏิบัติเพื่อจะไม่ให้มีอารมณ์ หรือเพื่อได้ นะไม่มีความโกรธนะ แต่เราปฏิบัติเพื่อไม่ให้ความโกรธนี่มันมีอำนาจเหนือเรา นะ มันเกิดขึ้นก็เห็นมันนะ แต่ถ้าเราไม่เห็นมันเมื่อไหร่นะ หรือไม่รู้ทันนะก็จะ ปล่อยให้มันครอบงำจิตใจแล้วก็บังคับบัญชาบงการ ทั้งกายทั้งวาจาแล้วก็ใจนะโดยเฉพาะที่ใจเนี่ยมันจะเกิดเป็นความร้อนความรุ่มร้อน ความกระวนกระวาย บางคนมาปฏิบัติเนี่ยเพื่อจะเอาความสงบชั่วคราวก็เลยบังคับจิตไม่ให้คิด บังคับจิตให้เพ่งอยู่ที่ลมหายใจบ้างบังคับจิตให้เพ่งอยู่ที่คำบริกรรม พอมันอยู่คำบริกรรมเนี่ยมันก็สงบนะ สงบแล้วก็เพลินความสงบเพลินกับสมาธิ นะอันนี้ก็ต้องระวังนะเพราะมันจะกลายเป็นการติดนะ ติดความสงบติดสมาธิไป ในภาวะนั้นเนี่ย ไม่ได้รู้ตัวแล้วนะ มันเป็นความสงบ แบบหลงนะ หลงสงบหลงหรือติดในความสงบ ก็ทำให้เพลินสบายใจมีความสุข แต่ปัญหาคือพอไปเจอในที่ที่มันไม่สงบเนี่ยนะ จะหงุดหงิดง่ายมากนะ เพราะว่าติดในความสงบ เหมือนคนที่ติดอาหารอร่อยนะ นะติดอาหารอร่อย นะถ้าไปกินอาหารที่ไหนเนี่ยมันไม่อร่อยเนี่ยโอ้โห จะหงุดหงิดมากเลย ยิ่งเป็นร้านหรูราคาแพงเนี่ย จะยิ่งไม่มีความสุขกับการกินทั้งที่อาหารรสชาติก็ไม่ได้เลวร้ายมันก็ดี นะแต่ว่า มันไม่เหมือนที่เราเคยกิน ติดความอร่อย ไปที่ไหนก็ลำบากมาวัดก็ลำบากนะ ติดความสบายนะ ห้องนอนก็ต้องมีนะติดแอร์ ต้องมีเบาะ ไปที่ไหนก็ลำบากไปที่ไหนก็ มีแต่ความหงุดหงิดนะขุ่นมัวเพราะว่ามันไม่เป็นอย่างที่ต้องการ มันไม่เป็นไปอย่างที่ปรารถนา ถ้าติดความสงบก็เหมือนกันนะ พอไปพอหาความสงบไม่เจอหรือพอไปเจอที่มันวุ่นวายเนี่ย จะหงุดหงิดขึ้นมาเลย และพอเห็นนี้เนี่ยนะพอมีอะไรมากระทบ อาจจะเป็นคำพูดหรือว่า ข่าวร้ายเนี่ย ใจมันก็ สติแตกขึ้นมาได้ง่ายๆนะเพราะว่าคิดปรุงแต่งไปต่างๆนานาเกิดความก็วิตกกระวนกระวาย คิดยืดยาวเป็นชั่วโมงถ้าเป็นรถไฟก็หลายขบวนทีเดียว เสร็จแล้วก็ไม่ไม่ได้ไม่รู้จักคิดนะโอ้ นี่เป็นเพราะว่าเรายังปฏิบัติไม่พอนะ นะเป็นเพราะว่าเราไม่มีความเพียรเวลาเรามาวัดนี่เราเอาแต่นะ ใช้ชีวิตเหมือนที่บ้านคือทำตัวสบายๆ นะ เพียงแค่มาทำวัดนะ แล้วก็มาสวดมนต์ ฟังธรรมนะสบายใจแล้ว กลับไปที่กุฏิก็ไม่ได้ฝึกไม่ได้ทำความเพียร พอได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับที่บ้านนะเกี่ยวกับที่ทำงาน เกี่ยวกับคนนั้นคนนี้ก็ ร้อนใจ หรือขุ่นมัวหรือหงุดหงิด ก็กลับไปสู่ร่องเดิมวัฏจักรเดิมนะ ให้ถ้าเจอแบบนี้ให้กลับมาถามตัวเองว่าเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะ โชคชะตาไม่ค่อยดีเป็นเพราะเคราะห์กรรม เป็นเพราะเขาพูดอย่างนี้กับเราเป็นเพราะเขาทำอย่างนี้ นะหรือเป็นเพราะใจของเรานะที่ไม่รู้จักปล่อยไม่รู้จักวางใจที่ไม่รู้ทันนะความคิด ทั้งที่อยู่วัดหรือว่ามาติดมาปฏิบัติก็บ่อยครั้งนะ แต่ถ้ามันไม่มีวิชาวิชาเนี่ย ที่ทำให้เรารู้ทัน นะความคิดรู้ทันอารมณ์ นะอันนี้ก็ถือว่า เสียโอกาสนะ บางคนก็คิดแต่ว่าจะหนีปัญหานะ ปัญหาอยู่ที่บ้านคิดว่าปัญหาอยู่ที่บ้านก็หนีมาวัดปัญหาอยู่ที่ทำงานก็หนีมาวัด แต่หารู้ไหมปัญหาจริงมันอยู่ที่ใจเราเองก็ได้ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ เวลาเรามีความทุกข์เมื่อมีอะไรมากระทบเนี่ยนะ แทนที่จะส่งจิตออกนอกแล้วก็ไปโทษคนนั้นคนนี้ลองกลับมาดูใจเราว่า มันมีความผิดพลาดที่ตรงไหนนะ ทำไมเราถึง ปล่อยวางไม่ได้ทำไมเราถึงคิด ยืดยาวนะ แล้วจะพบคำตอบว่านะ เป็นเพราะเราเนี่ยไม่ได้ทำความเพียรมากพอ นะเราไม่ปฏิบัติจริงจัง นะ เราไม่คิดที่จะลดละกิเลสไม่คิดที่จะ สร้างตัวรู้ให้มันมากขึ้นนะ เรามาเพียงแค่สบายใจชั่วคราว พอสบายใจแล้วก็เลยคิดว่าเอ้ยไม่ต้องปฏิบัติแล้ว นะคนเราเป็นอย่างเงี้ยพอสบายใจ ก็เลยไม่อยากปฏิบัติ ทั้งที่ตอนที่มาวัดมาด้วยความร้อนใจนะมาด้วยความทุกข์ อยากจะมาปฏิบัติ มันจะได้หายทุกข์แต่พอมาวัดเออบรรยากาศมันสบาย พอสบายปุ๊บก็เลย ไอ้ความตั้งใจจะปฏิบัติก็หายไปละลืมไปเลย คิดว่าไม่ต้องปฏิบัติก็ได้ฉันสบายใจแล้ว อันนี้ประมาทมากนะ เพราะว่าที่มันสบายใจเนื่องจากยังไม่มีอะไรมากระทบนะ แต่พอมีอะไรมากระทบเมื่อไหร่ก็เหมือนเดิมปี๊ดเหมือนเดิม ฟุ้งซ่านเหมือนเดิมนะเอะอะโวยวายบ่นตีโพยตีพายเหมือนเดิมนะ ถ้าเหมือนเดิมแบบนี้นี่มันแสดงว่าการมาวัดนะ การอยู่วัดของเรามันไม่พัฒนาเท่าไหร่นะ ก็ต้องปรับปรุงนะแก้ไขให้มันดีขึ้น เอาละชาตินี้พูดกันเท่านี้